ไอ้นี่ปั่นทีคือตีมิดเลยไอ้เรามีปอไปเลยปอ
เอ๊ะ
ปอ double kill ปอ อุ้ยโอ้โห
สวยเจ สไนต้องได้นะพูดจริงสไนต้องได้นะ เจ หมูเข้าปากแล้ว
สับเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไง ไงอยู่ในการคำนวณ
โอ้โหเก่งเลยเจ
ไงไง
สุดยอด
โคตร easy อ่ะโคตร easy
เดินกดคลิกทีเดียวได้ทีเลย เราโดนใบเราไม่มี skill อะไรเลยอะ
สวยสวย เจสวยโอ้โห
เอ้ยมาแล้วพี่มาแล้วเบเบดสถานฟ้า
สวย
ปักเสา
อย่าไปตีมันตอนนั้นตีสิวะ ไปสู้มันตอนมันเปิดตีทำไมเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย ไม่ทัน
อุ้ยหวานเต็มเลย แล้วกดวินวอล์กให้มันเห็นแม่งหวานเต็มเลย อ้าวปอโยนเลยเพื่อนวิหอก
โดนใบว่ะ
อุ้ยโห สับเลย ทีละหน้า
ปอหนีไป ปอ
โอ้ยขอขอบคุณมาก
พอเราปาหอกเราอันนี้อยู่เราฮิวอยู่ปอ
รอดได้ไงวะเนี่ย
สวยสวย
เราฮิวอยู่ปอ
ได้หมด
เจมีฮิวด้วยเหรออ๋อ
นี่เอาไหไป
เจหอกหอนะ
สวยปอ สวยสวยสวย เราปา
โอ้ยมัน
ไหแล้ว
ไม่อะตีติดโล่พี่เหรอน้อง
เรามีไหเรามีไหพอเรามีไห เรากำลังเดินอ้อมมาเลยบอก
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ทีมเดิมนี่หว่า
เราจะวินวอล์กอ้อม
ทีมเดิมที่เราเจอกับรอบเมื่อกี้ โอ้โหลืมพิมพ์ easy ว่ะ
เฮ้ยเราไฮ YouTube ไปแล้วเมื่อกี้เราไฮอีกรอบกัน
ทำไมตานี้มันเล่นกากกันจังวะ
เราเล่นเป็นทีมไง
เราจริงจังไงปอเราเจอทีมเดิมติดก็โอ้โหเป็นไปได้ไงกันเนี่ย
รอบที่แล้วเรา เนี่ยทนายเจ โอ้ย
โอ้โห
ไหววะ
โอ้โห
หาย
เชื่อก็ทำอะไรไม่ได้ละ
ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นแหละ
โอ้ยมันจับเราทำไมวะ
ออกไปได้ปะ
โอ้ยพุ่งไม่ติดพุ่งไม่ติด
ตอนนายยิงฟรีว่ะ
ไปไม่ถึงไกลเกิน โดนจีจีคืนเลย
โอ้โห easy รัวๆเลย
นี่
สวัสดีครับผมเจอทีมเดิมนะ ตาที่สี่ละ เราไม่ได้คีบเลยฮะผมตีบ้านเลยฮะเตรียมต้องเตรียมนะ บ้านมันเลื่อนรถไปแล้วตอนนี้ เฮ้ยป้อมมันจะแตก เอ้าตีบ้าน
เจหายเจหายเจหายกลางหาย
ใช่ไหมกลางมันเลนเราไม่ใช่เหรอ
โอ้ยหมายถึงว่าหายปุ้ย
กลางมันโดนกดบอกเลยดูเลือดป้อมเรา ขิงจะจัดขิงมะเขือเทศพริกขี้หนูตะไคร้
ยอดเจ เจ
อยู่แทนนิดนึงอยู่แทนนิดนึงจะได้ของแล้วบอกแล้วมันเกงกลางเราบอกแล้วเราบอกแล้วมันมาเราบอกแล้วมันมา
เจเจเจมันวาดวะ
นี่มันเช็คมันเช็ค เราโดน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 
เจเขาอันตีแล้วอันตีแล้ว
ตีไปเลยเดี๋ยวก็ตายแล้ว โอ้โหไม่วิ่งมา
แม่งเฮ้ย เข้าสวยกันมากเลย
วิ่งหนีไม่ทันเลยเมื่อกี้ลืมบอกรองเท้า
ทันมีบิงแล้วทุกคนออกบิงอ่ะเพื่อแบบตบเจ
ก็ต้องมีลิเคนเนี่ย นี่ก็แตก เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็แตก
โอ้โหเร็วมาก
เฮ้ยเราฟรีเราฟรี ตีเลยสเปกอะตีไปเลย ตีไปเลยตีไปเลยตีเลยตีเลยตีมีดันมีดันกีตาร์มีเดน
ได้ว่ะ
กีตาร์มีเดนกีตาร์มีเดนจะตายแล้ว
โอ้ยเขา
ไม่ต้องตีสู้เลยถ้ามันมาขนาดนั้นอ่ะ
ไปแหลมเอง
ต้องมาขนาดนั้น
เออเจสวยว่ะเจ BKB ไปเลย
ตีสู้เลย ใส่เลยเนี่ยตัวเนี้ย
เดี๋ยวเราต้องใส่ทุกอย่างไปก่อนวะ
เคลียร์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 ปอเคลียร์ก่อน
ไม่งั้นมันผิวเนี่ย
ได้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 สเปกเตอร์สเปกเตอร์สเปกเตอร์
สุดยอด
เฮ้ยสวยสวยสวยปอสวยสวย
ไม่ทำอะไรเลย
ปอเราตีโดนมันติดใบมันติดใบ
ตัวเดียวกูเอาตัวเดียวกูเอาเออ
ไม่เราตีแล้วเราตีแล้วมันก็ใบแล้ว
เนี่ย
เลย
ใบอะไรกันกี่ทีตีไม่ได้เมเดนมาเมเดนมาเหมือนรู้เหมือนรู้
เอ้ยมันเห็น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 หรือเปล่า
ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เราโซนขนาดนั้นเรารอแอคซ้อนได้เราเปิดบิ๊ก อันนี้ของได้นะ เราตีสเปคก่อนเลยนะถ้ามันมา เราเอาอะไรออกดีวะรองเท้าแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่
เราขอแล้วกันเราขอแล้วกัน
ตีเลยตีเลย
อันนั้นน่ะ
เอ้ยระวังเดี๋ยวมันเฟียนะระวังมันเฟียนะ
แอครอซ้อนอยู่ โอ้ยติดเกียร์ โอ้โรชาน
เฮ้ยเพื่อนเราเก็บได้เพื่อนเราเก็บได้
เราตายเดี๋ยวเพื่อน โอ้ไม่ได้ตี มันเอาโรชานไปเพื่อน อ๋อเวทคิงได้โอเค
เพื่อนเราเก็บเพื่อนเราเก็บ
ก็เอาเดอะเกมมาหนู แอคก็สวยรอซ้อนแม่งเราโดนคนแรกเลย ประมาทเนี่ยมันประมาทเวทคิงผู้ที่มาคนเดียว และเวทคิงผมเดินมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเหลือทีเดียว
โอ้ย ไม่สวยเลย
ตี skill ติดตัวตีถีบมีถีบด้วยสเปียวเลย ไม่ได้เดินเลยเวทคิงมัน skill เฮ้ยมัน
อุ้ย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 ของดี
skill ไวขนาดนั้นเหรอวะตัวนั้น
เก็บ Ember อะแต่มันมี BKB เว้ย
BKB กดไปแล้ว
เฮ้ยกระสุน
BKB BKB Ember มันกดแล้วนะมันกดแล้วนะ Ember use BKB
เจเจกลางกลางกลาง เอ้ยปล่อยปล่อยปล่อยมันโดนปล่อยมันโดน
ตัวนั้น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 ตัวจริง ไอ้ข้างหลังอ่ะข้างหลังตัวจริงข้างหลังตัวจริง
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เจเขาช่วยแล้วเขาไปยุ่นขึ้นไปแล้ว
เราตีอยู่เราตีอยู่
เฮ้ยสวยจบเลยจบเลยจบเลยจบจบ
เดี๋ยวเราตีอยู่เราตีสู้เลยเราไม่เดินแล้ว เราตีสู้เลย
ทุกคนจบทุกคนจบเอาให้จบ
เอ้ ยเฮ้ย come my friend
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งพูดอะไรนะเดี๋ยวเราชนะแล้วค่อย
พูดกับเพื่อนนะดิ
เอาให้จบ
พูดเกมไอ้เกมมันหัวร้อนมันหัวร้อน
มันกดป้อมปะวะ
ไอ้หนูหัวร้อน
ตีเลยตีตีตีนี่เลยตีนี่
เอาเพิ่มมีอะไรปะ
ป้อมใหญ่เลยไปเดนตัวเดียวทำอะไรไม่ได้เจฟตีป้อมใหญ่
ตีดูมันถึงใจเย็น มันตีถึงโว้ย
เดี๋ยวอะไรเอ่ยรัวๆเลยนะ
เออ ไอ้หนูพี่ตีบ้านไอ้หนูเฮ้ยเราหาย YouTube ไปเลยนะ เนี่ย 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 เวียดคิงอะไรเอ่ยเนี่ย
พอเราอย่าไปเดี๋ยวเราเจอมัน มันหัวร้อนแล้ว
ถือว่าตอนนี้ถือว่าเสมอ
ปั่นจัด เฮ้ยจะดีขนาดนี้ไม่ได้ได้ไง โอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผมแล้วเจอกัน